กลับมา Jinx กลับมาซวยกันต่อ ซึ่งงานนี้สองหนุ่มคุณหนุ่ยและคุณแจ็คไรเดอร์ทำคะแนนไปยังไม่รอใคร เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าความ Jinx ต่อไปจะเป็นของใคร
เกมต่อไปมาเลยครับจิงแมนบทลงโทษคือ
ใครมีฟน
คนมีไฟ
คิดว่าอะไรฮะคุณหนุ่ย
คนเล่นไฟ
มีเผาอ่ะต้องมีเผาอะไรอย่าง
เผาขนหน้าแข้ง
โหดไป
โหดไป
คิดว่าอะไรฮะ
ต้องเผาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เกี่ยวกับความร้อน เอาละครับ คิดไปต่างๆนานาเราไม่รู้แล้วบทลงโทษของเราคืออะไรนะฮะแต่ว่าตอนนี้เชิญคำสั่งครับ เลือกเทียนคนละหนึ่งเล่มและจุดไฟพร้อมๆกัน
เชิญเลยจะเลือกเทียนแบบไหนก็ได้ตามสบาย แต่อย่าลืมละกันว่าการเลือกเทียนเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่งั้นจิงส์แมนเขาไม่ให้เลือกหรอก
ขอผมขอเลือกก่อนได้ป่ะผมโดนเยอะ
ได้ฮะอ่าเลือกเลยฮะ
ผมเกิดปีละกาผมเกิดปีไก่ไก่ต้องนำโชค
อ่ะผมเกิดปีมะเมียม้าผมเอาม้า
ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมครับ
อ่าเบอร์เก้าไป
คุณดอสนี่ทำงานกับช่องเก้ามาเยอะ
จะได้ก้าวหน้าต่อ
ได้ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยเขาจะได้รักคุณต่อไป
อ้าวทำไมให้ผมเลือกคนสุดท้ายล่ะเนี่ยฮะ
ทำงานช่องเก้ามาเยอะไง
หรือเอาจะออกไหมจะออกไหมเอาออกผมเอาถ้าผมทำต่อผมเอาผมอยู่
อันเอาคืนมา
อันนั้นอะไรฮะ
ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนไหมผมรู้แล้วแต่ของคุณหนุ่ยอ่ะผมว่ามันเป็นอันเดียวที่ไม่ใช่เทียนวันเกิด
เอาละครับท่านหนุ่ย
แต่ของผมก็อาจจะโดนก็ได้เพราะว่าผมไม่เข้าหมวดหมู่เลยเพราะผมอันใหญ่สุดอ่าเป็นไปได้
ผมมีเพื่อนผมรอดจากไงผมก็ไม่โดน
ของส่วนของผมอ่ะปีไก่ผมนำโชคแล้ววันนี้
แต่ไก่นี่ดูสีแปลกสุดเลยนะฮะ
เดี๋ยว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 สังเกตว่าคนอื่นจะเป็นสีเดียวสีเดียวผมสีมันแตกต่างสุดเลยอ่ะเอายังไงเอาไง
ก็ไม่เอาไงหรอกแจ็คไรเดอร์จิงส์แมนเขาแค่ขอให้จุดเทียนจากนั้นก็เป่าเทียนให้ดับเป็นไงล่ะโอเคปะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วฮะจุดเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday ร่วมกันหน่อยเด้อพวกเรา
Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday ขอให้แจ็คไรเดอร์โดนเถอะ
อ๋อ
นั่นไงนั่นไง
อาเทียนดับ
แล้วแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเทียนของดีเจเดย์เนี่ยไม่ว่าจะเป่าเทียนยังไงไฟก็ไม่ยอมดับแต่อย่าเพิ่งตกใจไปดีเจเดย์อะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับ The Jinx กวนป่วนซ่า
เดโดน เดโดน
เปิดเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
ชัวร์ชัวร์
เปิดเลย
ใครยังมีไฟจริงเลยดีเจเด
โอ้โหดีเจเดย์เจ๋งจริงๆมีไฟแต่เสียดายไม่มีความโชคดีแบบนี้จิงส์แมนต้องมอบบทลงโทษให้ซะแล้ว
เอามือถือเทียนเอาก้นลนเทียนเอาปากกินขนมเทียนร้อนจริงอะไรจริง
เอาเลยดีกว่ามา
เอามาฮะอุปกรณ์ครับ
โอ้โหได้เห็นเทียนแล้วไม่คิดว่าจิงส์แมนจะเอาเทียนมาให้เป็นกรรมสักขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรดีเจเดย์เขาอะเป็นคนมีไฟ
เทียนแบบนี้เนี่ยผมเห็นเวลาผมไปเวียนเทียนเนี่ย
ครับ
เวลาเทียนอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยไฟมันจะไหม้เละเทะเลยนะฮะ
อ่า
สูงมาก
ถูกต้องครับ
ครับผม
เอ่อช่วยคุมไฟให้ผมด้วยนะฮะ
เอาละครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจุดเทียนเลยดีกว่านะฮะ
เมื่อดีเจเดย์ต้องเอามือถือเทียนเอาปากกินขนมเทียนเอาขาทำเป็นเก้าอี้ลมให้ก้นหล่นเทียนเขาจะผ่านบทลงโทษนี้ไปได้หรือไม่ต้องไปดู
เร็วเว้ยเฮ้ย
พร้อมแล้วนะครับจะป้อนแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
โอ้ยเทียนเทียนจะดับเทียนจะดับ มารยาท
อ่าโอเคนะหนึ่ง สอง สาม อะไรวะ อะไรอะไร
นั่งครับเดเดต้องนั่งลงไป อันนี้ของผมผมผมต่ออ่ะอร่อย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 นั่งนั่งนั่งนานๆดินั่งนานๆยังไม่หมดเออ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  อ่ะดีเจเดรับไปหนึ่งคะแนน
ต้องขอบอกว่าร้อนจริงอะไรจริงจากความร้อนทำให้ในตารางความจริงดีเจเดย์ไล่ตามหนุ่ยและแจ็คไรเดอร์ได้วิชัยอะไรก็ไม่รู้ร้อนแรงจริงๆเลยนะ
อธิบายด้วยตัวเองเลยดีกว่าครับดีเจเดฮะ
โอ้โหทั้งทั้งมือครับ
คุณถือว่าคุณมีความสามารถพิเศษนะ
ครับ
เพราะว่าเทียนที่มือมันร้อนมากนะเขาทนได้นะเออ
ใช่ มือนี่ไม่แตกต่างจากหน้าผมเท่าไหร่
มือนิ่มแล้วครับ
ด้านพอกันเลยฮะ
ครับผม
ครับผมผมบอกเลยนะ
ครับ
มือร้อนร้อนไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่ขานี่ฮะไอ้นั่งยองๆท่านั้นเนี่ย
ครับ เมื่อยมา
โอ้โหยังอ่ะฝึกวิทยายุทธจีนนะฮะ แต่รู้สึกของคุณนิกกี้เนี่ยแตกต่างของคนอื่น
ครับ
ผมไม่เห็นจริงคุณทำอะไรฮะรู้สึกของคุณมันมันมันเหนียวเหนียวเยิ้มเยิ้มร้อนด้วยเออ
มันร้อนครับ มันโดนควันเทียนครับ
อ๋อ
มันร้อนครับ
งั้นเราทดสอบโชคชะตาต่อไปเลยดีกว่านะครับขอเชิญ Jinx Man
น่า ท่าดูท่าแล้วก่อน
ท่าเยอะขออีกทีขออีกทีขออีกที
แม่
ขออีกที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 
พอแล้ว
โอ้ยไง
เอาละครับมาดูฮะบทลงโทษของเราก็คือ
สมบัติสำนวน
โอ้ง่ายและง่ายและบทลงโทษสมบัติสำนวน
เกี่ยวกับอะไร
อ้าวสมบัติสำนวนก็เป็นพวกคำพูดเป็นเป็นภาษาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวกับการลงโทษยังไง
อาจจะให้เราพูดยายกินละไมไม่ได้ยายแต่ย้อย
อ่า
เอาคุณลองดิ
ยายกินจะไม่ได้ใหญ่ย้อย
อ่ะคุณพูดไม่ได้ไหม
อ่า
ได้ไหม
รายการเราไม่ทำโทษกันแบบนี้แน่นอน
มันเกี่ยวกับการลงโทษยังไงอ่ะ
อย่ารอช้าคำสั่งเกมนี้คือ
เลือกสำนวนคนละหนึ่งใบ
เลือกสำนวนคนละหนึ่งใบ
เคยได้ยินแต่สำนวนไทยแต่ไม่ค่อยได้รู้จักกับความหมายสักเท่าไหร่ใครก็ได้บอกความหมายให้หน่อย
เอามะพร้าวห้าวไปขายสวน
คือมะพร้าวห้าวเนี่ยมันหมายถึงมะพร้าวที่สุกแล้ว
อ่า
แล้วจะเอากลับไปขายสวนทำไมเอากลับไปขายคนอื่นดิ
เออเออเออ
โอ้แกเก่งเหลือเกินนะเนี่ย
มะกอกสามตะกร้า
ปลาไม่
ปลาไม่ถูก อ้อยเข้าปากช้าง
แม่แตงร่มใบ
แม่แตงร่มใบนี่เป็นละคร ละครชื่อละครแม่แตงร่มใบไม่ได้สำนวน
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ คือแม่ของคุณแตงเนี่ยเขาทำล่ม
อันสุดท้ายฮะ
ปอกกล้วยเข้าปากๆไอ้ง่าย
ง่าย
ๆ คือทำอะไรง่าย
ง่ายจริง ๆ แต่ที่ง่ายกว่านั้นก็คือเลือกสำนวนคนละหนึ่งแผ่นป้าย ง่ายไหมล่ะทั้งง่ายก็เชิญเลือกได้ตามสบายเลย
สรุปนะฮะของคุณหนุ่ย
ครับผมมะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกครับ
คุณแจ็คแม่แตงร่มใบฮะ
ๆแม่แตงร่มใบผมชอบดูละครเรื่องนี้
อันนี้
เอามะพร้าวห้าวไปขายสวนครับ
ครับผมครับผมปอกกล้วยเข้าปากมันอะไรก็ง่ายสบายน่าจะไม่โดน
ของผมอ้อยเข้าปากช้างฮะ
อ๋อรู้แล้ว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  ไอ้มะกอกโดนแน่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นผลไม้ลูกเล็กสุด
ไม่แต่ถ้านับขนาดอะแตงของคุณอะใหญ่สุดนะ
เออ
ของคุณอะขนาดใหญ่สุด
ตอนนี้มีหลายอันเหลือเกินผมบอกเลยผมปวดหัวแล้วฮะ
เอาครับเรามาดูนะครับว่าใครจะจริงนะฮะเดี๋ยวหันหลังพร้อมกันนะฮะหนึ่ง สอง สามหันเลยครับ สำนวนไข่เปรี้ยวจริง
เอามะพร้าวห้าวรอดมะพร้าวรอด
มะกอกเปรี้ยว
นั่นไงนั่นไงเคยได้ยินมาที่คนโบราณเขาเคยบอกว่าให้อดเปรี้ยวไว้กินเปรี้ยว <laughs> อดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่เชื่อฟังคนโบราณแบบนี้ก็ต้องซวยไปแบบเต็มๆไงคุณหนุ่ย
มะกอกเชื่อมมันไม่เปรี้ยวนะ
โอ้โหมะกอกเชื่อม
เขายังไม่เชื่อมา
เอาละครับสรุปง่ายๆนะฮะผลไม้ที่เราเลือกกันเนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่มะกอกเนี่ยเป็นผลไม้หวานกันทั้งหมด
อ้อยหวาน
มะพร้าวหวาน
มะพร้าวหวาน
กล้วยหวาน
กล้วยหวาน
อร่อยอร่อย
กล้วยอร่อย
แต่ว่ามะกอกฮะเปรี้ยวครับผมเป็นคนที่จริงครับคุณหนุ่ยนั่นเอง
เดี๋ยวบทลงโทษบทลงโทษมา
คืออะไรบทลงโทษคืออะไร
เร็วเร็วเร็ว
บทลงโทษคือ
ดีดมะกอกกินมะกอก
สำหรับบทลงโทษนี้สิ่งที่จะช่วยคุณหนุ่ยแสนแดงให้โดนดีดมะกอกน้อยที่สุดพี่ก็ต้องรีบกินลูกมะกอกให้หมดเร็วๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
โอ้
โอ้ยตอนเนี้ย โอ้โหโดนมือตัวเองว่ะ
โอ้โห
ลูกเดียว อีกลูกเดียว
เอาสุดท้าย
ปิดหน้าเลยพี่หนุ่ย
พร้อมหนึ่ง
แน่นๆเลย
หมดแล้ว
โอเค
เอามือหน่อย
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
มะอะไรที่ทำให้คนสวยก็มะกอกไง <laughs> ไม่เชื่อลองไปถามพี่หนุ่ยได้เห็นไหมในตารางความสวยพี่แกขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งและช่วงหน้าพี่แกจะสวยอีกไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามช่วงหน้า